วันนี้ทำอะไร ep สิบหก วันนี้เราจะมีอุปกรณ์มาให้ทุกคนดู นั่นก็คืออันนี้เลย Air Dry Clay นะ อันนี้อันแรก แล้วเราก็จะมีเป็นเหมือนก้อนหินนี่ ก้อนหินของเรา ทุกคนดูสิ เนื้อมันจะแบบขรุขระขรุขระหน่อย แล้วก็จะมีเป็นก้อนหินอีกอันนึง นี่เลย พอแกะซองใช่ปะมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ทุกคนเนี่ยลองลองบีบลองบีบลองยี่ยุยี่ยุยี่ เราจะเอาดินนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ปั้นเป็นรูปวงกลมก่อนนะ จะเป็นรูปอะไรนะ จะเป็นรูปวงกลม นี่เริ่มจากทางนี้ก่อน ทุกคน นี่เห็นไหมมันติดเลยจ้า เราจะปั้นเป็นรูป รอติดตามชม นี่อันแรกเสร็จแล้วจ้า อันแรกเสร็จแล้ว เราก็จะมีสองก้อนหินแล้วจ้าทุกคนคำตอบก็คือเราปั้นเป็นรูปอะไร เราปั้นเป็นรูปก้อนหินทุกคน ทุกคนมันเหมือนคุกกี้อ่ะ ลองจับดูดิ ลองจับดูดิ เออ ตึง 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 น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ อันนี้เป็นก้อนหินของเรานะทุกคน นี่ของเรา สวยมากเลยอ่ะทุกคน มีดวงดาว มีก้อนหิน มีน้ำ สวยมากเลยจ้า งานศิลปะชิ้นนี้ขอตั้งชื่อว่า The Sea ความจินตนาการว่าอยู่ทะเลอันลึก มีก้อนหินเรียงกัน มีน้ำทะเลที่พัด และที่สำคัญมี มี มีดวงดาว อุปกรณ์ที่เราใช้คือเคบวกก้อนหินเล็ก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย